ธุรกิจท่องเที่ยวเกาะช้างทรุดหลังเผชิญโควิดสามรอบสุดท้ายโฮมสเตย์โรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กปิดตัวกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนักท่องเที่ยวมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ระบุเกาะช้างเกาะกูดใกล้ปลอดโควิด สิบเก้า อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดหลังจากที่ธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดตราดโดยเฉพาะอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาแล้วสามรอบส่งผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยวของอำเภอเกาะช้างและอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดมาก นายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดหรือสอทตราดเปิดเผยว่า วันนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างมากซึ่งจังหวัดตราดก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแม้จะมีประชาชนชาวตราดติดเพียง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คน แต่ด้วยมาตรการของสบคจึงทำให้ได้รับผลกระทบไปด้วยอย่างไรก็ตามสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดได้ร่วมกันหารือมาตรการเพื่อฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวให้กลับคืนมาให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยวันนี้ธุรกิจท่องเที่ยวเกาะช้างได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ และนักท่องเที่ยวไทยก็มาได้แต่ต้องมีเงื่อนไข นักท่องเที่ยวของอำเภอเกาะช้างวันนี้ ลดลงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย และกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยเท่านั้น ขณะที่ค่าใช้จ่ายและต้นทุนของโรงแรมยังมีเท่าเดิมทำให้โรงแรมขนาดเล็กรีสอร์ทบางแห่งรวมทั้งโฮมสเตย์ต้องปิดตัวลงไปแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เปิดทำการอยู่แม้จะมีนักท่องเที่ยว สิบถึงยี่สิบ คน ก็จะเปิดเพื่อนำรายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปเท่านั้นจะหากำไรได้คงยาก ประธานสอทตราดกล่าวว่า จะกล่าวกันตามความเป็นจริงแล้วอำเภอเกาะช้างและอำเภอเกาะกูดได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า น้อยมากส่วนใหญ่ จะเกิดตัว จังหวัดตราดมากกว่าโดยในระยะที่ผ่านมา ไม่มีการติดเชื้อ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองทางสอทตราดจึงพยายามผลักดันให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและสาธารณสุขตราดได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องการฉีดวัคซีนพื้นที่อำเภอเกาะช้าง ให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับการตอบรับแล้วขณะเดียวกันทางผู้ประกอบการได้ทำการหาวัคซีนเพิ่มจากหน่วยงานอื่นๆก็ได้รับมาแล้ว อย่างซิโนฟาร์ม นอกจากนี้ผู้ประกอบการยังได้สำรวจจำนวนประชากรแฝง ทั้งกลุ่มแรงงานต่างด้าว ชาวต่างชาติ และชาวไทยที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ จะได้สร้างระบบซาของเกาะช้าง มาเพื่อรองรับเปิดการท่องเที่ยวในปลายปีนี้ ซึ่งขณะนี้ทางพัทยาก็ได้ผลักดันโครงการพัทยา ทางด้านนายสุทัศน์ทศดาราผู้ประกอบการเดินเรือที่อำเภอเกาะช้าง และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเขตอำเภอเกาะกูดเปิดเผยว่า อำเภอเกาะกูดมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า น้อยมาก ซึ่งมีผู้ติดเพียง แปด คน โดยติดคนแรกเมื่อกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และในรอบ ยี่สิบแปด วัน อำเภอเกาะกูดไม่พบผู้ติดเชื้อเลย ซึ่งทำให้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวของอำเภอเกาะกูด จะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวตามหลักเงื่อนไขของจังหวัดตราดได้
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สองให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ขณะผู้ว่าตราดมอบข้าวสารหอมมะลิให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีน ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดและโรงพยาบาลตราดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดเป็นสถานที่ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สองให้กับกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปและ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังรวม หนึ่งพันแปดร้อย โดส โดยมีนางสาวสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนำอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมปฏิบัติงานร่วมกับจิตอาสา เก้า ศูนย์สี่ เจ้าที่โรงพยาบาลตราดเจ้าที่สาธารณสุขร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีอสมปฏิบัติงานร่วมณจุดคัดกรองและแจกบัตรคิวให้กับประชาชนบริเวณศาลาร้อยปีตราดล้ำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาความแออัดของประชาชนที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราดในขณะที่สโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดนำโดยนางลาวัลย์เรืองบัณฑิต นายกสโมสร โรตารี่ท่าเรือตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมมอบอาหารกลางวันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ผ่านกิจกรรมด้วยรักและห่วงใยจากโรตารี่ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดโดยมีนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมกับ ร่วมกันมอบอาหารกลางวันดังกล่าวอย่างไรก็ตามการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังได้ตั้งจุดแจกข้าวสารหอมมะลิให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วย จังหวัดตราดเตรียมความพร้อมรับมือการตรวจประเมินรางวัลองค์กรต้นแบบด้วยสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐพงษ์ สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมซักซ้อมเตรียมการตรวจประเมินรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการประชุมซักซ้อมเตรียมการรับการตรวจประเมินรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ เนื่องมาจาก ตามที่กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมได้ดำเนินการโครงการองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดรับหน่วยงานภาครัฐ ในกำกับฝ่ายบริหารอาทิส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่าจังหวัดองค์กรมหาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรรูปแบบใหม่ ที่จัดขึ้นตามกฎหมายเช่น หน่วยธุรกิจ องค์กรการของรัฐที่เป็นอิสระกองทุนยุติธรรม รวมทั้งหน่วยบริการที่เป็นรูปแบบพิเศษซึ่งจังหวัดตราดได้สมัครเข้ารับการคัดเลือกดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการตรวจประเมินทางจังหวัดตราดจึงได้จัดประชุมในครั้งนี้ขึ้น